ตามห้วยตามน้ำตามห้วย จอบตั้งโดนบ่อย สมบ่อนย้อนลาตัวผมเห็นที่เหลือว่าประคองยี่สองคิดว่า น่านว่าให้สองครับ ปลากำเต็มครับ เต็มมือผู้ลูก มาแล้วครับไอซิดมาอีกแล้วมือนี่
ว่ามัน มันมาขึ้นไฟ
สวัสดีครับพี่น้องมือนี่พ่อกันแบบเกือบเที่ยงครับ ไปวัดมา
เที่ยงแล้ว
เออพยาความก็ ฟ้าวขนาดลืมหอดส่งว่าสัน
<laughs> ลืม
ใส่ส่งตัวนี้ลงลุยน้ำมัน มาเอามือนี่จังโมง
ห้าโมงครึ่ง
หาโมงเครื่องเหรอ มือนี่มาเอา หนาไฟนี่แหละครับหนาไฟห่วยน้อยเฮานี่ มาลองเบิ่งว่าสิมีปลาบ่บ่ได้มาจักเทื่อเด้
ยังไม่ได้มา
เพราะยังความว่าเพิ่นมาจอบเบิ่งวันบุ๊บบับบุ๊บบับ
แต่ว่าคือกัน
มือนี่ก็มา ไอ้แก๊งเก่าเฮาล่ะครับ เพราะยังความไอ้ซิด แล้วก็ลุงน้อยแต่ว่าเซียนจี้ตามคนมามันสิแม่นบ่พูดเห็นแวบๆแล้วมาล่ะเซียนจี้ก็ได้ไปพี่น้องลุยกันเอาขึ้นเรียบร้อยพี่น้องขึ้นมาอุ่นเครื่องเขากัน อุ่นเซียนจี้ก็มาสมทบเรียบร้อย เป็นไงเฮามื้อนี่ สบายสบายเนาะ
มือนี่หมานคือเก่าครับ
เออมาคือเก่า
หมานคือเก่า
ลุยกันละพี่น้องเซียนจี้ก็ใส่ไปดอกนึงแล้วล่ะ
ทดสอบพี่น้อง
เริ่มลุยกันแล้ว
อืมย้อนมาเถอะแต่ว่าป่ามันสิลกไปถึง
มาลุ้นกันครับ
ไอ้มานี่หรือเปล่าล่ะ มานี่หรือเปล่า
ลุ้นกัน จะเป็นแนวใดครับ
อ๋อมาพี่ก็ได้ อ๋อผมไปปลดอยู่ จะปลดแต่ว่า โอ้ย วานก่อน
ยันเงาเงา
วานก่อนมันได้สิขึ้น
นั่นเอาไปนู่นใส่ไหม
เอาบาดเอ้ยไปทั้งผุดได้ เฮ้ยแดมน้อย้เดียวใส่แล้วครับ
โอ
เบิ่งเทียนตีปลาตัวใหญ่ปะ ไอ้ยกมือมึงกันอะ
โอ้ยให้รอดฝืดกว่าแน่
เฮ้ย รอดตาบ่
รอดตา
โอ้ย โอ้มันตัวตัวน้อยแท้
บ่อน
เอ้ย ตัวงามอยู่ดอก
เออจำมันบ่อนนั่นล่ะ
ปลาน้อยรอดตาแหพี่น้อง
งาน แหกมันละเสียดจี แต้มแหลกเพิ่น เป็นไงพ่อใหญ่ขอม
โอ้ยโรงพยาบาลจะโดนเลยเดี๋ยวแล้วน้ำ
ส่วนหรอบ่ อ้าวพ่อใหญ่ขอมเอาแล้วพี่น้อง
นี่พร้อม
วันธรรมดาแหละมือสะพ่อเราร้องเพลง
แล้วยำจนขี่ขาดยำเลย
นี่บ่ตัวพ่อนั่น หรือคนละตัว
พอป้องยานว่ะ
อ๋อ
นานละ นกใส่กล้อง
ยกนานนาน
หลุดมือ
ตัวงามพี่น้องตัวงาม ยังไอซิดบ่ทันได้ใส่ของอยู่ซั่นแล้วว่ะ
ว่าเดี๋ยวยักโต
ถ้าเอาที่หลังดังกลัวแล้วว่ะ มาลุ้นกันพี่น้อง มีบ่ จะมีไหม ปลาอีหยัง
เนี่ย
เนี่ย ปลาหยังวะ ขอหน่อย
เดี๋ยวขอหน่อยขอหน่อย
ปรากฏ
หึ
ปรากฏ
อ๋อปรากฏเลย
ปรากฏพี่น้อง
ก็ที่ปรากฏแล้วบ่
ปรากฏนี่ละบอดมั้งหัน ปรากฏว่าเป็นปรากฏ ตัวสวยๆเลยครับพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ๆสวยเลย ปลากดนี่ แม่อยู่เฮือนมักๆครับเพิ่นปิ้งแซ่บเพิ่นว่า เอฟ ซี เพิ่นว่า ลุงน้อยมุดน้ำลงไปยังคือ สั้นขาเกเรขึ้นรถว่าซั่น ก้นมันฟูนะพี่น้องมุดลงไปในก้นฟูต้องเอาขายันขึ้น จังซั่นตลอดเลยผม มุดบ่จม มุดน้ำยามเลยสั้นขาเกเรขึ้นรถว่าซั่น บ่สั้นบ่ได้ติเหรอ มันฟู ดาบ ดาบใหม่ไหม โอ้โห ปลาอี
อ๋อ
อ้าวปลาคอครับแต้มสองครับ แต้มสองแต้มสอง ปลาคอตัวสวยๆ แต้มสองครับ
อ่อนเลย อยากไปหากินน้ำฟังแล้ว อ้าวยาวแหน้อย เออ มันล่มไข่แน่
หยุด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  อ้าวแต้มสามบัด
อ้าว ไม่พูดเดียวเอาว่ะ ไม่มีหยังเลยนี่
อ่าตัวนี้งามครับพี่น้อง
เห็นบ่ แต้มสามแหละ
แต้มสามครับตัวนี้งามครับ สวยสวยครับสวยสวย
เอ้ย หา เอาเนี่ย
เข้าสู่ตัวโมเต็มสมได้บ่ มันเอาพร้อม
โอ้ย
ได้แล้วได้แล้ว
ออกมานีบ่
น่ะเสี้ยนกี่ก็ตากแหแล้ว
ออกมานีบ่
ไปไหนอีกบาท
เออ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ปลาเนี่ยมัน
เสร็จ เอามันได้
เอ้ามันโมแมนตัวนี้ ปลาอย่างนั้นวะ
มุดแล้วพี่น้อง
โอ้ ออกมานีบ่
พี่น้องไอ้ซิดเอาแล้ว
ปลา เนี่ยปลาให้สองเนี่ย
ไปให้สอง เฮ้ยไปให้สองอีหลีตัวบอลแล้วล่ะครับ
มัดไว้
เอาที่หลังดังกว่าครับไอ้ซิด ที่หลังดังกว่าเลย จอบตังโดนบ่อย
เปลี่ยนพวก
ต้นบอลอยู่หันลาต้นผมเห็นที่เหลือว่าประคองให้สองขึ้นว่า นานว่าให้สองครับ อากำเต็มครับ
เต็มเลย
เต็มมือปุลู มาแล้วครับไอ้ซิดมาอีกแล้วมือนี่
ว่ามัน มันมาขึ้นใส่
เอ้ย
ก็สิเกิดต้นนี่ละ
ตัวนี้ละบอลงามๆนั่น
ใส่ผักใส่เนี่ยปัน หาบักโดนไม่ยิงมาสู้
ยังไงว่าไอ้ขอมที่หลังดังกลัวว่านั่น
เอ้ยแม่นแล้ว
<laughs>
โอ้ยไม่ไหว
โอ้ยดูเว้ย
ดิเสียยำตีมันจังหน่อยก่อนที่มัน
แต่ลุงมันบ่หมูเกี่ยวงาอยู่
ผู้บ่าวเพิ่นมักผู้สาวฝากเซ่เด้
เออ
โอ้ยไปใส่กระจอบจอบกักมากแห้งมากลายบักข้านี่ มักผู้สาว ฝากเซ่เขา แถวนั้นเขาปลูกพริกไว้
เอาหยากคัก
สู้อีกหรอ
ที่เหยียบบ่อยู่
ไปหาเก็บบักพริกรับจ้างไปเอ้ยกระจอบจอบคักจอบแน่ไหนล่ะพ่อ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยหลุดมือหลุดมือ
โชว์แน่โชว์แน่ถ่ายอยู่เด้น่ะ
ฮะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่โอ้นั่นไอ้ได้เหรอ
เด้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 
เออ สูสีกันบ่
ดูสิ
เอาตัวที่แหละ
ไก่เคียง
เอ้ยเซ็ตอีก
ไป
ซิดอีกแล้วปลาคอใหญ่ ปลาเชโป
รับจ้างเก็บบักพริก
ใส่เบิ้งโชว์เบิ้งเอ้ยสูสีกันเลย
บ่อนบ่
บ่แล้วมักไว้เต้นบน
ขอบก็ได้ เอาอ่านหรอกหัน เอาให้เอาที่หลังดังกลัวคือว่าต้น
มาในอีห้านั่น ไปเก็บบักพริกรับจ้าง
โอ้ย แหงยังมีลุงอยู่
อ่านบ่มีสิ
ว่าโอ้ยก็ใส่ขันเลย กินตะดันคัก
โอ้ย
เอาพวกไปก่อนนี่แน่เหมือนนี่บ่
โอ้ปลาดุกนี่บ่บ่
น้ำขาดังขวดขวด
เออ ตอน ทางไหนก็ เอาสองขา แม่ เอาไปตาบ่หู
นะ
งาน
ปลาดุกครับ
ดูกงามเลย
ปลาดุกงามๆแล้วครับ
โอ้ยจะปวด
ตัวนี้บ่ปลาดุกนี่บ่บอดว่าหั่น ตัวสวยๆเลยครับปลาดุก อ่ามาแล้วครับเพื่อนก็ได้ เรียบ
มาเลย
เออได้สามสี่ตัวอยู่เลย สามสี่ตัวเจ้าเจ้าได้สามสี่ตัวอยู่บ่
ด้วยปลากาด้วยปลา
เปิดก็ได้สามสี่ตัวคือกันปลากาปลากัส ปลากดปลาดุก ปลาคอได้วัตถุปลาก่อย ปลาเข็งปลาขาว
เขาไม่ได้เดือดแห้ง
เราบอลจะเข้ากับสิพักกันขึ้นพี่น้อง มือนี่มันหนาวลมมันลมแห้งแต่บ่หนาวดอกลมมันแห้ง อันนี้ขอมา จะเข้ากับสีพักกันขึ้นมา ได้กู้คนอยู่หรอครับ ไอ้เซตเป็นพระเอกครับมือนี่ ปลาคู่หนึ่งอยู่ เดี๋ยวจะไปเบิ่งกันครับ พระเอกแนวไหน พระเอกใหญ่หรือพระเอกน้อย นี่พี่น้อง
สามตัว
ปลาลูกหน่อย ได้อยู่ครับได้อยู่
กระสอบกระสอบ
ได้กินอยู่
นั่นนั่นนั่นจับวันสามทีอยู่
มันยังของก็ได้ครับ
สามทีอยู่
สามโตครับหนึ่งสองสามสามโตครับว่ามันแม่เดียวกัน
นี่เนี่ย
บ่ถึงโลก
สามโต
ไม่มีปลา
ยังไงซีดมันกูมูนี่
ปลาไม่ค่อยมีเท่าใด
สามตัว
ปลาสามโตแต่มันโตงามครับ นั่น ปลาคอเห็นสองสองโตครับเดี๋ยวคู่หนึ่งอีกแล้วหมันกูมูครับไอซีดมือนี่
ตัวละสี่
นะเซียนกี้กับหมันครับ
จะประกอบเก็บ
โอ้ หมันหมันเซียนกี้กับหมันอยู่พี่น้อง
อ่ะปลางามเนาะ
เออหมันอยู่หูดอ่ะหนึ่งสองสามสี่ อ่าหกตัวเก็ดกับปลาบูไอ้ไดเซียนกี้มือนี่
มือนี่มันเป็นขี่เก่าเขา
เออมาบายบายเนาะ
แม่นมากไม่บาย
ว่าเลย
มันมันเป็น ขี่เก่าเขาแต่เป็นขี่ไม่นี่ปลาลายครับ
อืม
เดี๋ยวทาเบื้องตอน ไปลงเทื่องๆครับ
จังจังไปรุ่นกันเนาะ
ฝาก ว่างเงาไป จะไปหลุดประคอใหญ่กัน
เออ
ให้มันห่อนก่อน
ไอ้ไดไม่ใช่ขอมือนี่
มา
เยียนของว่าไง
ไอ้ไดมือนี่
เป็นไงกระทาอยู่แต่ว่ามันมาที่เก่าเขาแล้วไม่ค่อยได้
เออ
ปลาไม่ค่อยมี หายากกระเทียบปลาปะนี่
ก็พอได้กินไปปนอยู่
พอได้กิน
เออไอ้ซีดมันก็มู
นั่นแหละทิศมันก็หมู
เห็นซีดมันก็มูเนาะ
นั่นแหละ
นะ
หน่อย
ก็ได้อยู่ลูกน้อยก็ได้พอได้กินครับ
หน่อยมันก็หมู
ก็ไปทีมงานเก่านี่แหละครับก็ เมื่อนี้บ่ได้กินข้าวเที่ยงให้เบิ่งเพราะว่ากินมาแล้ว <laughs> ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์
มันล้มด้วยมันล้ม
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนลุงน้อยตามฮอยอีสาน
ล้มด้วยล้ม
ลุงน้อยก็สิ พาไปเฮ็ดคลิป
มันล้มด้วยมันนั่นด้วย
หาอย่างหากินจริงๆแหล้วครับพ่อใหญ่ขอมเทียนกี่ไอ้ซิดคือเก่าแหละครับช่วงนี้ มื้อนี้ก็ล่มจังหน่อย
ล้ม
ครับคลิปหน้ายังเจอกันครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ